ชาวบ้านจาก 14 หมู่บ้านในตำบลบ้านสิงห์ อำเภอนางรองกว่า 100 คน ถือป้ายชุมนุมประท้วงที่หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์ เพื่อเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องชี้แจงกรณีที่ทางอบต.มีหนังสือถึงชาวบ้านที่เปิดร้านขายของชำในหมู่บ้าน แจ้งขอปรับขึ้นภาษีโรงเรือนและที่ดินและภาษีป้ายเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกรายละเกือบเท่าตัวโดยที่ทางอบต.ไม่มีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าและไม่มีการแจ้งเหตุผลที่ปรับขึ้นภาษี
ด้านกฎหมายผมอยากว่าให้ทางกฎหมายช่วยว่าถึงตามกฎหมายมันจริงต้องใช้ตลับเมตรวัด แต่ถ้ามันระบบว่าบ้านนอกเนี่ย ร้านค้าเยอะ และประชาชนน้อยก็แยกกันค้าขาย วันหนึ่งก็ได้500-600 400-500มันไม่คุ้มก็จะต้องมานั่งเสียภาษีอย่างนี้ จะขอให้คำนวณแบบว่าให้อารมณ์อร่วยกับชาวบ้านที่อยู่ตำบลบ้านสิงห์เนี่ย ให้เหมาจ่ายราคาเก่า
บอกว่าแจ้งร้านค้าว่า ขึ้นยังไงอะไรยังไงต่อไปว่าประชาชนน่ะเดือดร้อนยังไงว่าไม่มีเงินซื้อของและตลาดนัด วันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสามครั้ง สามครั้งที่ของมันก็ขายไม่ได้นะภาษีสรรพากรก็เสียแพงแล้วยังภาษีโรงเรือนอีกภาษีป้ายอีกเนี่ยอย่างน้อยก็เหมือนเดิม
มันทำ
ชาวบ้านที่เปิดร้านขายของชำในตำบลบ้านสิงห์ต่างนำใบเสร็จที่เคยจ่ายค่าภาษีโรงเรือนซึ่งมียอดตั้งแต่
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่คืนในหมู่บ้าน
200 บาทถึง 1,000 บาทมาโดยตลอด แต่มาปีนี้กลับถูกเรียกเก็บภาษีขึ้นเกือบ 2 เท่า อย่างเช่นนางอุทัยจุธรัตน์เปิดร้านขายของชำมีพื้นที่ขายกว้าง 6 เมตร ยาว 15 เมตร เดิมอบต.เรียกเก็บภาษีโรงเรือนและค่าอื่นๆรวมไม่เกิน 1,000 บาทแต่มาปีนี้กลับเรียกเก็บเฉพาะภาษีโรงเรือนเพิ่มขึ้นเป็น 1,080 บาท ส่วนภาษีป้ายเดิม 200 บาท เพิ่มเป็น 468 บาท เมื่อสอบถามก็ยังไม่ได้คำชี้แจงที่ชัดเจน ส่วนนางเล็กพาลีเปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2534 บอกว่าปีนี้ทางเจ้าหน้าที่อบต.ได้เข้ามาขอวัดพื้นที่ ซึ่งวันที่วัดก็มีเพียงเจ้าหน้าที่ของอบต.บ้านสิงห์ใช้ตลับเมตรวัด ซึ่งได้ความกว้างความยาวเท่าเดิมกับที่ทางอบต.เคยมาวัดพื้นที่ จากนั้นก็มีใบแจ้งขอให้ชำระภาษีโรงเรือนจำนวน 1,539 บาท ภาษีป้าย 400 บาท ซึ่งเดิมเคยจ่าย 300 บาทและ 200 บาทเท่านั้น จึงทำให้มีข้อสงสัยว่าพื้นที่เท่าเดิมทำไมมีการเรียกเก็บภาษีโรงเรือนเพิ่มขึ้น
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาชี้แจงว่าทำไมถึงเก็บขึ้น เพราะว่า พื้นที่บ้านก็เท่าเดิมร้านก็อยู่เท่าเดิม แต่ว่าภาษีทำไมเก็บขึ้นมากกว่าเก่าครับ
ด้านอบต.บ้านสิงห์ชี้แจงว่า กรณีการเก็บภาษีดังกล่าว ทางอบต.ได้จัดตั้งเป็นนิติบุคคล เมื่อปีพ.ศ. 2540 สามารถดำเนินการเก็บภาษีในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบล โดยให้ผู้ประกอบการร้านค้า ร้านเสริมสวย ร้านซ่อมรถ โรงสี และผู้ที่มีหน้าที่ชำระภาษี ให้มายื่นแบบแสดงรายการชำระภาษีประจำปี
ตลาดนัดของผมก็อาทิตย์หนึ่ง 3วัน
2557ต่อพนักงานจัดเก็บรายได้ส่วนการคลัง ตามมาตรา 8 พรบภาษีโรงเรือนและที่ดิน ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ดุลพินิจในการประเมินรายปี ประสบปัญหามาตรฐานความถูกต้องในการจัดเก็บภาษี โดยเรื่องนี้กระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้มีหนังสือสั่งการกำหนดให้ อัตราค่าเช่ามาตรฐานกลางเฉลี่ยต่อตารางเมตร มาใช้ในกรณีที่หาค่าเช่าไม่ได้ หรือนำมาเป็นฐานในการจัดเก็บภาษีโรงเรือนและที่ดินที่ถูกต้องเป็นธรรม
ท่านผู้ชมครับปัญหาเรื่องของการเก็บค่าภาษีโรงเรือนภาษีป้ายนะคะที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาแล้วก็คงหมายรวมไปถึงพื้นที่ใดก็ตามที่มีปัญหาลักษณะเดียวกันนี้ก็จะได้ให้ได้รับรู้ข้อมูลร่วมกันนะคะผู้ที่ร่วมพูดคุยในช่วงนี้นะคะอาจารย์เจษฎาอนุจารีค่ะผู้อำนวยการสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความแห่งสภาทนายความค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เจตค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงแรกนะคะอาจารย์เจตค่ะเราจะไปคุยกันกับผู้เสียหายก่อนนะคะก็คือตัวแทนของ
ครับ
ผู้ที่เปิดร้านขายของอยู่ในพื้นที่อำเภอนางรองนะคะคุณขุนทองวิจิตรนภาสันนะคะคุณขุนทองคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณขุนทองคะ คุณขุนทองนี่เป็นเจ้าของร้านขายของชำ
ครับ
นะคะเดี๋ยวจะได้คุยกันแล้วก็ยังมีอีกท่านหนึ่งก็คือคุณเล็กพาลีคุณเล็กพาลีเนี่ยฝากแจ้งไว้นะคะว่าเป็นเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้างที่อาจารย์เห็นอยู่ในรายงานเมื่อสักครู่นี้นะเขาบอกว่าบ้านเขาก็เท่าเดิม
อ๋อครับ
แนวกว้างแนวยาววัดก็เท่าเดิมทำไมถึงเสียค่าภาษีเพิ่มขึ้นแล้วก็ตอนนี้คุณขุนทองเองก็เจอลักษณะปัญหาเดียวกันคุณขุนทองคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณขุนทองนี่เปิดร้านขายของชำนะ
ครับผม
ค่ะร้านเรานี่หน้ากว้างกี่เมตรคะคุณขุนทอง
ก็มันทั้งหมดสองหลังนะฮะมันช่องละ6 เมตรช่องละ3 เมตรครับ
ช่องละ3 เมตร2ห้องก็6 เมตรนะ
ครับผมครับผม
ค่ะแล้วลึกเท่าไหร่คุณขุนทองลึกไปกี่เมตร
เพราะมันทั้งหมดมี6มี4ช่องนะครับ
จ้ะ ก็คือ10 3 4 12เท่ากับลึก12 เมตรถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
หน้ากว้าง6ลึก12ปีที่แล้วจ่ายค่าภาษีเท่าไหร่คะ
ปีที่แล้วผมนี่เขาตอนแรกผมเสีย200นะฮะปีหนึ่งแต่พอปี56นี่เป็น240เขาเขียนมาบอกด้วยนะฮะเขาขอเพิ่ม
อ๋อ ค่ะก็ อ๋อค่ะ แล้วพอปีนี้
ปีนี้เข้าตลับเม็ดให้ลูกน้องเอาตลับเม็ดตลับใหม่อ่ะให้ ลูกน้องมาวัดครับ
แล้วพอมาวัดพื้นที่เท่าเดิมไหมยังหน้ากว้าง6 เมตรลึก 12 เมตรไหม
เท่าเดิมครับเท่าเดิมครับเท่าเดิมครับ
ขนาดเท่าเดิมนะแล้วค่าภาษีล่ะคะ
ภาษี มาบวกลบคูณหารแล้ว768 บาท
โอ้ 768 บาทก็คือขึ้นมาประมาณ400กว่าบาทใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วตัวคุณขุนทองได้ถามเจ้าหน้าที่ที่มาเก็บเงินไหมคะว่าเอ๊ะทำไมขึ้นมาเยอะจังปีนี้ได้ถามเขาไหมคะ
เขาบอกว่าเขา แบบยังไงเขาเอาภาษีเขาไอ้สตงเขาว่าสตงเขาจะมาตรวจ
สตงจะมาตรวจ
ครับเขาถึงเอาระบบนี้มาสรุปรัฐตลับเมตรเนี่ยมาวัด
อ๋อแล้วที่ผ่านมานี่ไม่ได้เอาตลับเมตรมาวัดเหรอคะ
ไม่มีครับไม่มีผมมาอยู่นี่20 กว่าปีไม่เคยมีผลไอ้แบบนี้มาทำหรอกครับ
แสดงว่าที่ผ่านมานี่ใช้การประมาณด้วยสายตาเอาว่าน่าจะประมาณสักกี่เมตรหรือกี่เมตร
ครับครับ
นะคะแต่ว่าทั้งนี้ในการจะประมาณด้วยสายตาก็ดีหรือว่าใช้
ครับ
ตลับวัดก็ตามนะฮะตลับเมตรวัดก็ออกมาเท่าเดิมใช่ไหมคะกว้าง6ลึก12ใช่ไหมคะ
ครับครับเท่าเก่าฮะเท่าเก่าครับ
ค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคุณขุนทองทางรายการได้ประสานงานไปยังท่านปลัดอบต.บ้านสิงห์นะคะอาจารย์เจษฎาค่ะคุณณรงค์หวังฟังกลางอยู่ในสายกับเราด้วยเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะท่านปลัดณรงค์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็คือลูกบ้านในพื้นที่อบต.ของท่านหลายร้านเลยนะคะก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมปีนี้ค่าภาษีมันขึ้นเยอะจังเลยท่านพอจะแจกแจงได้ไหมคะว่าเป็นเพราะอะไรคะ
ครับครับได้ครับตอนนี้
เชิญค่ะ
ครับคือในเรื่องการจัดเก็บภาษีโรงเรือนเนี่ยครับเขาให้ใช้ ตามขนาดของพื้นที่คิดเป็นตารางเมตรนะครับ
ค่ะ
แต่เท่าที่ผ่านมาที่ผมได้สอบถามซึ่งผมได้ย้ายมาใหม่นะครับก็สอบถามเจ้าที่จัดเก็บ เจ้าที่จัดเก็บเขาบอกว่าเขาเก็บแบบเหมาจ่ายร้านเล็กร้านใหญ่เท่ากันหมด
อ้าว
พอร้านเล็กร้านใหญ่เท่ากันหมดคราวนี้ก็มีหน่วยงานสตงเขาเข้ามาตรวจเขาก็ท้วงติงคุณจะเก็บแบบนั้นไม่ได้นะคุณจะต้องเก็บตามขนาดพื้นที่เป็นตารางเมตรนะซึ่งกฎหมายเขาเขียนอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็ให้เอา ในเมื่อเป็นตารางเมตรกฎหมายก็เขียนงั้นคุณก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายสิ จะไปเหมาจ่ายได้ยังไง
อืม
ถ้าเหมาจ่ายทุกคนก็ภาษีนิติบุคคลอะไรภาษีรายได้ก็ต้องเหมาจ่ายหมดที่ผมก็พูดแบบก็เลยบอกให้ปรับนะ
ค่ะ
คราวนี้เด็กเจ้าที่จัดเก็บเขาก็ไปลงวัดขนาดพื้นที่ต่างๆแต่ละร้านมาใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาประเมินใหม่มาแจ้งใหม่ก็เสร็จแล้วก็ทำหนังสือแจ้งไปยังผู้ประกอบการ นะครับว่าร้านคุณน่ะมีขนาดกว้างเท่านี้นะที่ผ่านมาไม่เคยลงพื้นที่นะครับที่ผมสอบถามโดยไม่เคยลงพื้นที่
ค่ะ อืม
นะครับคือเจ้าหน้าที่ใช้เหมาจ่ายไปหมดเลยเท่ากันหมดนะครับร้านเล็กร้านใหญ่ก็เท่ากันซึ่งมันผิดกฎหมายมันไม่เป็นไปตามกฎหมายที่เขากำหนดไว้
อ๋อ ค่ะ ค่ะเข้าใจแล้วเรื่องนี้ท่านปลัดณรงค์ได้มีโอกาสชี้แจงบอกกล่าวร้านค้าต่างๆก่อนหน้าไหมคะหรือว่า
นะครับ ครับ
แม้แต่ภายหลังก็ตามนะฮะได้มีโอกาสไปอธิบายบ้างไหมคะ
ตอนนี้ผมก็ลงพื้นที่นะครับคุยกับชุมชนทำประชาคมก็ชี้แจงอะไรต่างๆให้เขาเข้าใจ
อ๋อ
นะครับในส่วนของประเด็นร้านค้าที่มีปัญหาผมก็ลงเข้าไปชี้แจงในส่วนร้านค้าต่างๆที่มีปัญหาผมก็เดินชี้แจงนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับการที่จะให้ทำไม่มีกฎหมายพิงหลังจะให้ผมปฏิบัตินะผมก็คงทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณไม่พอใจในการประเมินนั้นคุณก็สามารถยื่นขอรับการประเมินใหม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นะครับก็จะมีคณะกรรมการลงไปประเมินใหม่นะครับการประเมินใหม่เขาก็จะไปดูว่าเอาคุณประกอบการอย่างนั้นจริงไหมขนาดพื้นที่คุณ
อืม ค่ะ
เท่านั้นจริงไหม
ค่ะ
นะครับมันเป็นอย่างนั้น
ค่ะเข้าใจ
ซึ่งทุกอย่างที่ผมปฏิบัติตามผมยึดกฎหมายเป็นที่ตั้งนะครับ
ค่ะ เอาละปลัดณรงค์คะ
ซึ่งใน ครับ
ค่ะพอดีว่าในรายการของเราขณะนี้มีอาจารย์เจษฎาอนุจารีนะคะเป็นผู้อำนวยการสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความแห่งสภาทนายความอยู่ในรายการด้วยถามอาจารย์เจษฎาให้เป็นความรู้ทั้งกับทางคุณเล็กนะคะคุณขุนทองหรือแม้แต่ท่านปลัดณรงค์กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้หลักการคิดภาษีนะภาษีโรงเรือนภาษีป้ายก็ตามเขามีหลักยังไงคะอาจารย์คะตามกฎหมาย
ครับครับครับโอเคครับ ครับ ครับ
ครับอันนี้เป็นภาษีโรงเรือนและที่ดินนะครับในคนที่จะอยู่อาศัยในบ้านตัวเองเนี่ยใช้อยู่อาศัยเนี่ยก็ไม่ต้องเสียภาษีตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
อืม
พอทำธุรกิจการค้าปุ๊บก็จะต้องเอามานั่งเสียภาษีนะฮะในส่วนเสียภาษีเนี่ยอัตราภาษีเนี่ยมันเท่าเดิมนั่นคือ
ค่ะ
12.5 นะครับ
ค่ะ
ต่อปีนะครับก็เท่ากับว่าถ้า เขาคิดประเมินจากค่าเช่าถ้าค่าเช่า12 เดือนก็เสียเดือนครึ่งพูดง่ายๆนะฮะ
อืมค่ะ
12.5 ทีนี้ มันขึ้นอยู่กับเวลาที่เขาไปยื่นเนี่ยมันต้องมีการยื่น แล้วก็แจ้งด้วยพื้นที่ที่ใช้สอยอะไรเท่าไหร่ยังไงแล้วก็มี เรื่องของอัตราค่าเช่านะฮะ ถึงแม้ตัวเองเป็นคนใช้แต่ก็ต้องตีเป็นว่าเป็นค่าเช่านะฮะ
ค่ะ
ก็เขาก็จะประเมินมาเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีอำนาจในการประเมินว่าค่าเช่าเนี่ยแถวนั้นเนี่ยประมาณเท่าไหร่
แสดงว่าค่าเช่าไม่ได้เป็นสูตรเดียวทั่วประเทศ
ไม่ได้สูตรเดียวทั่วประเทศมันขึ้นอยู่กับในบริเวณนั้นเนี่ยบางแห่งเนี่ยเขาใช้ประเภทเอาค่าเช่ามีค่าเช่าจริงๆเนี่ยนะฮะเขาก็เอาค่าเช่าจริงๆเนี่ยมาแล้วก็มาเฉลี่ย 3-4 หลังสูงกลางต่ำเฉลี่ยเสร็จแล้วก็บอกว่านี่คือราคาประเมินของค่าเช่า
อ๋อ อืม
เสร็จแล้วก็เอามาคำนวณเป็นค่าภาษี
ค่ะคิดกันเป็นตารางเมตร
เป็นตารางเมตรครับ
อ๋อ
พื้นที่ตรงไหนไม่ได้ใช้สอยอย่างร้านค้าเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้เป็นที่เก็บสินค้าตรงนั้นก็ถือว่าต้องเสียภาษี โรงเรือนและที่ดินนี้ด้วย
อ๋อ ค่ะแสดงว่าค่าเช่าแต่ละปีก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นหรืออาจจะลงหรือไม่เท่าเดิมก็ได้ใช่ไหมคะ
ขึ้นกับราคาประเมิ นที่กำหนดขึ้นมา
อ๋อราคาประเมินนี่เป็นราคาประเมินจากค่าเช่าหลายๆล้านรวมกันแล้วเฉลี่ยหรือเป็นราคาประเมินจาก
เขาก็ใช้วิธีการเฉลี่ยของเจ้าหน้าที่เขาจะมีอำนาจในการประเมินประมาณการว่า
อืม
ในบริเวณนี้เนี่ยถ้าปล่อยให้เช่าแล้วเนี่ยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นพื้นที่อย่างเช่นมาอยู่ในกรุงเทพในเขต ธุรกิจเนี่ยค่าเช่ามันก็จะต้องสูง
อืม
เพราะฉะนั้นเสียภาษีโรงเรือนนี้ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยแต่ถ้าไปอยู่ที่ปลายนาทำธุรกิจการค้าอยู่ปลายนาค่าเช่ามันก็จะต่ำลงเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับ
ค่ะ อ๋อ
อัตราค่าเช่า
อย่างยกตัวอย่างถ้าเกิดสมมุติว่าราคาค่าเช่าแถว ร้านขายของแถวศาลากลางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
มันน่าจะสูงกว่าที่อบต.บ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์แน่นอนเพราะว่า
สูงกว่า ครับผม ครับผมครับผม
ในเมืองก็พื้นที่ราคาประเมินก็แพงกว่าคนเยอะกว่าค่าเช่าก็แพงกว่าเอออาจารย์คะกรณีนี้นะคะคุณขุนทอง
ครับผม
ครับผม
ค่ะคุณขุนทองฟังที่อาจารย์เจษฎาอธิบายแล้วคุณขุนทองสงสัยตรงไหนไหมหรืออยากจะเสนออะไรบ้างไหมเชิญค่ะ
ครับ แต่คือผมบอกว่าที่ตำบลบ้านสิงห์นะครับ
ค่ะ
เพราะมันเป็นบ้านนอกอะครับ
ค่ะ
ไม่สมควรที่ภาษีจะขึ้นมากครับประมาณนี้มันหลายเท่าเหลือเกิน
อืม มันขึ้นมากใช่ไหมคะท่านปลัดณรงค์
ครับขึ้นมากผิดปกติแล้วก็คุณไม่เชื่อคุณมาที่บ้านผมได้เลยว่าวันหนึ่งผมจะขายของได้สักกี่บาท
ค่ะ นะคะงั้นเดี๋ยวถามท่านปลัด
เขามาเล่นมาเก็บภาษีนี่ยิ่งกันในเมืองอีกครับในเมืองเขาก็ยังโวยวายเลยทำไมขุนทองเสียภาษีมากกว่านี้
อ๋อเหรอคะอาจารย์เจษฎาอธิบายหน่อยสิคะ
คือภาษีโรงเรือนและที่ดินเนี่ยเขาไม่ได้ดูจากรายรับ มันไม่เหมือนกับภาษีเงินได้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ปลายปีนี้ก็ต้องไปเสียภาษีเงินได้อันนี้ดูจากรายรับ
อันนี้คือส่วนบุคคลพวกเราทั่วไป
อันนี้รายรับแต่ว่าอันนี้เนี่ยภาษีโรงเรือนและที่ดินเนี่ยเป็นภาษีสำหรับบำรุงท้องที่ สำหรับหน่วยงานปกครองในท้องที่นะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ที่จะเอาเงินจำนวนนี้ไปใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อืม
ทางท้องถิ่นเนี่ยก็จะเป็นคนเก็บเอง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะดิฉันถามปลัดณรงค์นะคะปลัดณรงค์คะ
ครับครับผมครับผม
ถ้าเกิดเราไม่เก็บภาษีตามที่สตง.เขาท้วงติงมาจะเกิดอะไรกับทางอบต.คะให้เป็นความรู้หน่อยสิคะ
ถ้าสมมติว่าก็ถือว่าเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย
อืม
ที่ออกมาตอนนี้เจ้าที่ก็จะโดนในเรื่องวินัยต่างๆนะครับสิ่งนี้ซึ่งเจ้าที่เองก็หลายๆที่ก็โดนกัน คือบางครั้งสตง.เข้ามาเขาจะ
อืม
ให้เรานี่พาไปดูร้านนี้สิเขาสุ่มตรวจนะครับ
ค่ะ
พอไปดูแล้วเขาก็จะวัดพื้นที่เลยนะครับอัตราภาษีคุณเท่าไหร่เขาจะคิดคำนวณมาปั๊บอ้าวนี่คุณช่วยเหลือผู้ประกอบการสิคุณไม่ปฏิบัติตามระเบียบอันนี้สตง.ก็จะมีขั้นตอนในการให้เราดำเนินการเรียกเงินส่วนที่
ค่ะ
ขาดที่ไม่ครบนะครับที่ชำระไม่ครบเนี่ยจากผู้ประกอบการกลับมาอีกนะครับคราวนี้ถ้าสมมติว่าผู้ประกอบการต้องการเสียภาษีให้น้อยลงนะครับ
มีวิธีไหมคะ
ก็ต้องไปลดขนาดพื้นที่ ในการประกอบการนะครับให้มันเล็กลงใช่ไหม ครับเพราะการเก็บภาษีโรงเรือนเนี่ยมันเก็บตามพื้นที่ที่ใช้ในการประกอบการนะครับมันเป็นแบบนั้น
อ๋อ อย่างของคุณขุนทองนี่ถ้าเกิดร้านค้ากว้าง6เมตรลึก12ก็อาจจะเอาจัดของใหม่ดีๆให้เป็นพื้นที่ขายของแค่6เมตรคูณ6เมตรก็พอเพราะข้างหลังความจริงไม่ได้ขายของ
ครับ ครับก็ได้ครับก็ลดไปเลยครับมันก็ประเมินน้อย
อยู่กันซะมากกว่าเป็นโซฟาปูดูโทรทัศน์ก็อาจจะทำอย่างนั้นอาจจะช่วยได้นิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับครับช่วยได้เยอะเลยแหละครับ
เหรอคะ
ช่วยได้เยอะเลย
คุณขุนทองคะ
ครับ
ครับ
ถ้า
ตอนนี้ผมอยากจะถามว่านะฮะ มันมีตำบลไอ้
ตำบลอื่น
ที่ใกล้ๆกับผมเนี่ยฮะเป็นอำเภอแล้วฮะเป็นอำเภอร้านใหญ่เขาเสียแค่300
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ทำไมตำบลอื่นเขาถูก
แล้วทำไมร้านผมนี่แถวนี้มันแพงหมด หนองยายพิมพ์อะตำบลหนองยายพิมพ์น่ะ
ค่ะ
อำเภอเป็นตำบลเป็นนี่แล้วเป็นหมู่เป็นอะไร
เทศบาลเหรอคะ
เทศบาลครับเทศบาลครับ
อ๋อเอ๊ะถามหน่อยแล้วแถวนั้นนี่ค่าเช่าแต่ละห้องเขาแพงไหมล่ะคะคุณขุนทอง
ไม่แพงครับก็ไปดูแล้วทำไมอบต กับปลัดนี่กับปลัดนู่นทำไมไม่ภาษีไม่เหมือนกัน
เหรอคะ เอ๊
ฮะ
กรณีนี้
ผมอยากทราบดีว่า
ค่ะท่านปลัดนครณรงค์คะขออภัยท่านปลัดณรงค์คะ
ครับผมครับ
พอจะช่วยตรวจสอบหรืออธิบายชาวบ้านแถวนั้นได้ไหมคะเขาไปเปรียบเทียบอะเนาะถ้าเปรียบเทียบก็อาจจะเห็นข้อแตกต่างกัน
ครับ ครับ คือในเรื่องการจัดเก็บภาษีที่มันเป็นภาษีโรงเรือนมันเป็นอำนาจของท้องถิ่น
ค่ะ
ท้องถิ่นก็จะต้องไปดูศักยภาพของทำเลที่ตั้งนะครับแต่ละท้องถิ่นนะครับอย่างเช่นถ้าไปเปรียบเทียบกับหนองยายพิมพ์หนองยายพิมพ์นี่มันไม่ใช่ทำเลที่จะไปทำการค้าซึ่งมันอยู่กลางทุ่งนามันไกลอย่างนั้นนะครับจากพื้นที่แต่ส่วนบ้านสิงห์มันมีถนนหลักเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดอะไรต่างๆนี่นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ใช้ประกอบในการกำหนดราคาต่อตารางเมตรของพื้นที่นะครับแต่ตรงนั้นนะครับในหนองยายพิมพ์นั้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บเหมาจ่ายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ในประเด็นนี้
อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นว่าเหมาจ่าย
อืม
นะครับก็ได้ ซึ่งในระบบการจัดเก็บภาษีนั้นน่ะภาษีโรงเรือนนี่เขาไม่ให้เหมาจ่ายเขาให้คิดตามตารางเมตรนะครับมันเป็นแบบนั้น
ค่ะ
ซึ่งพอผมมาปั๊บผมก็มาทำให้มันถูกต้องมันก็เป็นธรรมดาการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ต้องมีทั้งฝ่ายเห็นด้วยและฝ่ายไม่เห็นด้วยนะครับผู้ประกอบการในส่วนร้านค้าที่เล็กๆเขาก็โอเคเพราะว่าเขาเสียน้อยลงแต่ส่วนผู้ประกอบการที่ร้านค้าใหญ่นะครับซึ่งในประเด็นนี้เขาก็ย่อมไม่เห็นด้วยเป็นธรรมดานะครับเรื่องนี้ซึ่งผมก็ถือว่าผมได้ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วนะครับส่วนที่ว่าผู้ประกอบการไม่พอใจในเรื่องราคาเขาก็สามารถที่จะยื่นเพื่อขอประเมินใหม่ได้นะครับสิ่งนี้
อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งทางผู้ประกอบการไม่ยอมใช้ช่องทางนี้นะครับอันนี้แหละก็มันก็เลยเป็นปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
เข้าใจค่ะ ค่ะ เอาละ ค่ะ ค่ะท่านปลัดณรงค์แล้วก็คุณขุนทอง
ครับ
ขอสรุปอย่างนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องนี้อาจารย์เจษฎาเชิญเลยค่ะให้แง่คิดกับทุกฝ่าย
ครับจริงๆเรื่องการเก็บภาษีเนี่ยพอมันก้าวกระโดดเยอะๆเนี่ยชาวบ้านก็ต้องร้องแน่นอนนะครับ
อืม
เพราะเขาเคยชินกับ200มาเก็บเป็นพันปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องโวยวายแน่นอนทีนี้ในเชิงการบริหารเนี่ยนะครับก็คือว่าถ้าเราเก็บอย่างนี้จะมีปัญหามากเนี่ย ในปีแรกๆที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยควรจะใช้การประเมินพอสมควรนะครับอันนี้
ยังไม่ต้องเต็มระบบ
ไม่ต้องเต็มที่มากนักแต่ว่าใช้ระบบการวัดตารางเมตรอันนั้นถูกแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เพียงแต่อัตราประเมินของค่าเช่าตัวนั้นนะให้มันต่ำลงหน่อยนะฮะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาในปีต่อๆไปตรงนี้คนจะโวยน้อยลงอันนี้เป็นเชิงการบริหารเพราะว่าเคยมีบางแห่งเนี่ยเก็บเยอะๆอย่างเงี้ยชาวบ้านเขาเลิกทำการค้าเลยครับ
หงอยเลยนะเหงา
ท้องถิ่นก็เลยยิ่งไม่ได้ค่าเช่าใหญ่ยิ่งไม่ได้ภาษีใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประเด็นปัญหาทีนี้ในทางกฎหมายมีทางอยู่
เลย อืม ค่ะ เดี๋ยวสตงมาตรวจด้วย
นะฮะ ทางกฎหมายก็คือว่าคนที่ได้รับการประเมินเนี่ยเมื่อไม่เห็นด้วยกับการประเมินก็อุทธรณ์
ค่ะ
นะฮะอุทธรณ์ไปให้คณะกรรมการอุทธรณ์เนี่ยเขาพิจารณาดูลดลงได้ส่วนไหนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็ตัดออกไป ราคาสูงเกินไปก็ปรับลดลงมานี่คือวิธีการ ถ้าหากว่าคณะกรรมการอุทธรณ์เขาบอกว่าเขายืนมาเขาบอกว่าคิดถูกแล้วก็ฟ้องศาลปกครองฟ้องศาลภาษีไปเกี่ยวกับเรื่องภาษีไปนะครับเพราะนั้นก็สามารถจะใช้อำนาจศาลมาใช้เป็นประโยชน์ครับผม
ค่ะ ค่ะเอาละฉะนั้นก็ฝากในส่วนของคุณขุนทองนะคะแล้วก็ในกลุ่มของร้านค้าในพื้นที่ลองปรึกษากันดูนะคะแล้วก็ฝากทางท่านปลัดณรงค์ด้วยนะคะเผื่อว่าจะมีส่วนไหนที่ช่วยให้กำลังใจชาวบ้านได้บ้างเป็นธรรมดานะคะอาจจะไปแนะนำว่าบริหารจัดตั้งร้านใหม่ก็ได้นะคะตรงไหนนับเป็นพื้นที่ร้านค้าตรงไหนเป็นพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะฮะอาจจะแนะนำเขาให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเขาจะได้ประหยัดค่าภาษีดีไหมคะท่านปลัดคะ
ครับ ครับ ก็ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็บอกว่าถ้าไม่พอใจการประเมินนั้นคุณก็มายื่นเรื่องสิมาคุยกันมาขอประเมินใหม่
นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมเพราะกฎหมายมันให้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ฉะนั้นลองดูนะคุณขุนทองลองไปจัดร้านใหม่ดีๆให้เป็นพื้นที่ขายของชัดๆพื้นที่ส่วน
นะ เออ
ผมอยากจะถามว่านะฮะ
ตัว ค่ะ
มันจะให้ผมไปรวมไอ้ของทุกสิ่งอย่างมากองที่เดียวกันน่ะแล้วบ้านผมอยู่ริมถนน ฝุ่นมันก็เข้าบ้านผม
นี่ผมก็ลำบากใจอีกใช่ไหม
แล้วตอนนี้ สาธารณสุขมาตรวจก็ว่าร้านผมสกปรก
เอาละไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้คงจะต้องร่วมมือกันทั้งฝ่ายสาธารณสุขของอบต.นะให้ไปช่วยแนะนำด้วยว่าความเป็นระเบียบทุกคนก็อยากได้ความสะอาดทุกคนก็อยากได้และที่สำคัญเสียภาษีไม่เยอะทุกคนก็คงอยากได้เหมือนกันฉะนั้นมันต้องมาพบกันครึ่งทางนะหลายๆอย่างคุณขุนทองก็ลองดูนะคะแล้วก็ถ้าเกิดไม่พอใจจริงๆวิธีการทางกฎหมายที่อาจารย์เจษฎาแนะนำมาสามารถใช้ได้นะแต่ว่า
ผม
ถ้าคุยกันได้จะดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวฮะผมขออนุญาตครับ
ค่ะ
ผมอยากจะทราบว่าปลัดกี่คนตั้งแต่เริ่มมีอบต.ขึ้นมา เขาไม่เห็นทำระบบอย่างนี้เขาก็ปล่อยเขาเห็นว่าร้านค้าเป็นร้านบ้านนอกเขาไม่ข่มเหงชาวบ้านนะไม่ข่มเหงร้านค้าแต่ปลัดคนนี้ย้ายมาถึงไม่ถึงปีมาทำแบบนี้เนี่ย มันสมควรนะเอากฎหมายโอเคผมไม่ว่ากัน
ค่ะเอาอย่างนี้คุณขุนทองกฎหมายไม่ว่ากันก็อย่าไปว่าเขาสิเขาทำตามกฎหมายนี่นาไม่ได้ทำนอกเหนือจากกฎหมายนี่นาแต่ตรงนี้เนี่ยคุณขุนทองต้องมีเหตุผลด้วยเนาะ
โอ้ภาษีมันหนักโทษ
นะเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวเราคุยกันเพิ่มเติมได้นะถ้ามีข้อสงสัยเพราะว่าทางสภาทนายความก็ส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราวันละ2รายอยู่แล้วนะสองท่านเดี๋ยวพูดคุยได้นะคะแต่ก็ขอบคุณนะคุณขุนทองที่แสดงความคิดเห็นท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็กลับไปคิดกลับไปทบทวนในพื้นที่ตัวเองด้วยรวมถึงท่านณรงค์นะฮะก็ต้องใช้ทั้งอะไรนะ
ครับครับครับ
เขาเรียกนิติใช่ไหมอาจารย์ทั้งทางกฎหมายทั้งทาง
รัฐศาสตร์
รัฐศาสตร์และนิติศาสตร์นะคะผสมกันขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะโชคดีนะคะอยู่ในพื้นที่เดียวกันเดี๋ยวปลัดก็ไปเป็นลูกค้าอยู่แล้วนะอาจารย์นะ <laughs> นะคะเอาละค่ะคราวนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะที่จะต้องให้อาจารย์เจษฎาแล้วก็ท่านผู้ชมได้ช่วยกันด้วยนะคะก็คือเป็นเรื่องของการบริหารงานที่ผิดพลาดชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้นนะคะผลกำไรลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ใช่กำไรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับกรณีสหกรณ์การเกษตรพญาแมงรายที่จังหวัดเชียงรายค่ะก็สร้างความ ไม่พอใจให้กับสมาชิกในสหกรณ์เยอะมากนะคะแล้วก็มีการรวมตัวกันนะคะขอให้ ทั้งผู้จัดการแล้วก็ทีมบริหารเนี่ยลาออกไปนะคะพร้อมกับให้มีการตรวจสอบนะคะว่าเอ๊ะทำไมจึงได้มีผลกำไรลดน้อยลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญ จนกระทั่งเกิดภาวะขาดทุนด้วยประมาณ10 ล้านบาทนะคะติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณเหรียญชัยจันทร์สุภาเสนค่ะผู้สื่อข่าวไทย PBS ค่ะ